ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยกับไทยเรามีความนั่นที่ดีพอสมควรนะครับแต่นักลงทุนกับจีนเนี่ยเข้ามาลงทุนเนี่ยควรเลือกประเทศไทยก่อนเขาได้ออกข่าวไปเยอะพอสมควรนะได้ผลักดันเขามีความเชื่อมั่นประเทศไทยเอาแบบนี้ดีกว่า
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีแห่งการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตไทยจีนครบรอบ สี่สิบห้า ปีกำลังจะผ่านพ้นไป หอการค้าไทยจีนเตรียมการอย่างแข็งขันเพื่อส่งเสริมการค้าการลงทุนระหว่างสองชาติให้รุดหน้ายิ่งขึ้น ล่าสุดจัดงานแถลงข่าวเปิดเผยผลสำรวจดัชนีความเชื่อมั่นหอการค้าไทยจีนสำหรับไตรมาสที่หนึ่งของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ดัชนีตัวนี้นะครับเป็นดัชนีเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อมั่นนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราถามเนี่ยเราถามจากตัวสมาชิกหอการค้าไทยจีนประธานประธานกิตติมศักดิ์นะครับกรรมการบริหารคืออาศัยประสบการณ์ นักธุรกิจกลุ่มนี้เนี่ย มีจำนวนอย่างน้อย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี สิ่งที่เราทำนะครับคาดการณ์อนาคตหมายความว่าเอาไตรมาสนี้ไปคาดการณ์ว่าไตรมาสหน้าจะเป็นอย่างไรตัวดัชนีนะครับมีทั้งหมด สิบสี่ ข้อด้วยกันรอบนี้นะครับมีคนตอบทั้งหมดเนี่ยเกือบห้าร้อยท่าน
พบว่าแนวโน้มเศรษฐกิจการค้าระหว่างสองชาติมีทิศทางที่ดีขึ้น ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับปัจจัยเรื่องวัคซีน และการกลับมาระบาดซ้ำของโควิด สิบเก้า เป็นรอบสามในบางประเทศ ว่าจะลุกลามไปเพียงใด รวมถึงสถานการณ์การเมืองในไทย โดยอุตสาหกรรมการท่องเที่ยว เป็นภาคส่วนที่ผู้ตอบแบบสำรวจส่วนใหญ่ แสดงความเป็นห่วงมากที่สุดถึง เจ็ดสิบแปดจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์
เมื่อทำเสร็จแล้วนะครับเราหยิบประเด็นขึ้นมากันกรองอีกรอบหนึ่งว่าผลที่ได้มาเนี่ยเราจะมาเล่าเรื่องอย่างไรต่อเราจะมีข้อเสนอแนะต่อภาคธุรกิจอย่างไรข้อเสนอแนะต่อภาครัฐบาลอย่างไร
โอกาสนี้หอการค้าไทยจีนและ Bank of China ยังได้ประกาศลงนามบันทึกความเข้าใจหรือ เอ็ม โอ ยู ระหว่างกัน เพื่อส่งเสริมอำนวยความสะดวกให้แก่สมาชิกหอการค้าไทยจีน โดยอาศัยเครือข่ายของกลุ่มธนาคารแห่งประเทศจีนที่มีอยู่ทั่วโลก
จากโควิดขึ้นมาเนี่ย ธุรกิจการค้าการขายมันเปลี่ยนไปหมดนะมันอีคอมเมิร์ซขึ้นทีสองสามร้อยเปอร์เซ็นต์นะกิจการอื่นผมเห็นมันขึ้นเลยยังไงต้องรุกเขามากหน่อยไม่ใช่อีคอมเมิร์ซของเขาเข้ามากกว่าเรานะไอเราขาดดุลการค้าง่ายเราควรจะต้องรุกของเขามั่งนะถ้าจีนเปิดเมื่อไหร่เราก็นำคณะไปไหหลำเพราะไหหลำมีเขตเศรษฐกิจพิเศษถ้าเขาให้ประชากรของเขาเนี่ย ค่ามาใช้จ่ายได้ต่อปีต่อคนเนี่ยแสนหยวนเนี่ยเท่ากับเราห้าแสนบาทนะอันนี้ถ้าเราสินค้าไปขายในที่นู่นเนี่ยผมว่าเรามีโอกาสสูงนะฮะเราอาจจะไปออนไลน์ที่นู่นก็ได้
กลางเดือนพฤศจิกายน ในการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งที่ สามสิบเจ็ด มีการลงนามความตกลงอาเซบ ซึ่งเป็นความตกลงการค้าเสรีฉบับใหญ่ที่สุดในโลก โดยผู้แทนจากอาเซียน สิบ ประเทศ จีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ ออสเตรเลีย และนิวซีแลนด์ ประชากรรวม สองจุดสอง พันล้านคน หรือเกือบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลก ถือเป็นปัจจัยบวกต่อเศรษฐกิจไทย รวมถึงแรงผลักดันจากรัฐบาลจีน โดยประธานาธิบดีสีจิ้นผิง ที่เน้นย้ำมาโดยตลอดว่า อาเซียนคือคู่ค้าสำคัญของจีน และไทยเป็นประเทศที่น่าลงทุน
ถึงบอกว่าจีนไทยก็พี่น้องกัน ประเทศจีนเราก็คือเลือดเนื้อไอ้อเมริกาคือเพื่อนฝูง จีนกับไทยเนี่ยยิ่งโดยเฉพาะเนี่ยประธานาธิบดีสีจิ้นผิงเนี่ยกับไทยเรามีความนั่นที่ดีพอสมควรนะครับเมื่อกี้ก็ได้มีการนักลงทุนกับจีนเนี่ยถ้าว่าลงทุนเนี่ยควรเลือกประเทศไทยก่อน อะไรพวกนี้นะเขาได้ออกข่าวไปเยอะพอสมควรนะได้ผลักดันเขามีความเชื่อมั่นประเทศไทยเอาแบบนี้ดีกว่า ถ้าท่านให้ความสำคัญนะฮะทำให้คนจีนของเขาก็กล้ามาลงทุน เพราะในข้อกฎหมายเขาคงต้องมีในอ่ะ ต้องมีนายว่าเฮ้ยเมืองไทยเนี่ยเขาจะช่วยอะไรมั่ง ใช่ไหมถ้าคนจีนที่จะมาลงทุน อันนี้สำคัญที่สุด
ทั้งนี้กองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือ ไอ เอฟ เอฟ คาดการณ์ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เศรษฐกิจโลกจะกลับมาฟื้นตัวราว ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ โดยเศรษฐกิจจีนจะขยายตัว แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ และไทยจะขยายตัวที่ สี่เปอร์เซ็นต์ ประวิทย์ ทั้งทวีสุข 36 Special